สวัสดีค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่าเราอยู่ในโลกที่การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมากเลยอะแป๊บๆเปลี่ยนอีกแล้วแป๊บๆคนนี้ฮิตแป๊บๆคนนั้นฮิต คือมันเปลี่ยนจนเราต้องตามให้ทันนะคะทีนี้มาพูดถึง Marketing Marketing เนี่ยมันมีเริ่มพูดถึงเรื่องจุดๆๆเนี่ยสมัยคอตเลอร์เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ตอนนี้ ห้าจุดศูนย์ แล้วนะคะ เรามาไล่ทีละ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ คือเน้น Product เป็นหลักนะคะเอ่อเป็น Product Oriented ก็คือเน้น Product เป็นหลักอะผลิตเยอะๆ ให้มันได้ต้นทุนต่ำๆ แข่งกันที่เราผลิตมาก เราได้ต้นทุนต่ำ เราขายต่ำ แข่งกันเรื่องราคาเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็ต้องทำให้มันมี economy of scale เยอะๆ ปัจจุบันมีไหมอืม มาม่าก็ถือได้นะคะ มาม่าหมูสับ ยืนยงคงกระพันมาก มาม่าหมูสับนี่อาจจะตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้วก็มีมาม่าหมูสับ จนปัจจุบันมาม่าหมูสับก็ยังเป็น economy of scale ที่ผลิตเยอะๆต้นทุนต่ำมากๆนะคะ สูตรถึงแม้มันจะเปลี่ยนบ้างนะ แต่มันก็ยังเป็นมาม่าหมูสับที่มีเอกลักษณ์ดั้งเดิม อันที่สองคือ สองจุดศูนย์ Marketing สองจุดศูนย์ เน้นลูกค้าค่ะ ก็มีคำพูดบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้า เราต้องดูว่าลูกค้าอยากได้อะไร เราผลิตสินค้าต้องการตามนั้น ลูกค้า complain เราต้องรีบไปอย่างเงี้ย customer oriented เนี่ยมันก็มาถึงระดับหนึ่งมันมันไม่ไม่สามารถยืนอยู่ได้นะคะ เพราะว่า พอลูกค้าเป็นศูนย์กลางทุกสิ่งทุกอย่างอะเวลาลูกค้า complain เราก็รีบตอบสนองลูกค้า เราก็ว่าลูกน้อง คือคนที่มันโดนว่าเนี่ยมันก็แบบ ไม่มีกำลังใจ เพราะฉะนั้นมันจริงๆมันต้อง balance ระหว่างลูกค้ากับกับ economy of scale เหมือนกัน คือสินค้ามันต้องมีกำไรด้วยอ่ะ มันไม่ใช่ลูกค้าอย่างเดียวนะคะ มันก็เลยมาถึงยุคที่สาม เริ่มมีโซเชียลมีเดีย emotional คือเราก็ปั่น ช่วงนั้นใครถือแบบกระเป๋าหลุยแบบขนมจีบเนี่ยเป็นสิ่งที่เท่มากเลยอะในมหาลัยนี่ใครไม่มีเช่าเอาได้นะ คือเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้นะคะ อันนี้คือเมื่อประมาณสักประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ จะมีการปั่นแบบให้มันรู้สึกว่าฉันต้องใช้อันนี้ฉันถึงมีเอกลักษณ์นะคะ เรื่องของแบรนด์เนม เรื่องของนักร้องอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกัน คือปั่นให้รู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องดาราคนนี้นักร้องคนนี้คือเราเฉย ถ้าเราไม่มีเสื้อลิเวอร์พูลคือเราเฉยอะไรเงี้ย มันก็เป็นการปั่นอารมณ์ใช่ emotional นำนะคะ ก็พยายามปั่น emotional ขึ้นมาเพื่อให้ emotional นำการซื้อ สี่จุดศูนย์ แล้วค่ะ สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตเต็มตัวแล้ว เราต้องมีช่องทางสื่อสารกับลูกค้าเป็นช่องทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็เออสี่ตอนนี้มันเป็นคาบเกี่ยวระหว่าง สี่จุดศูนย์ ไป ห้าจุดศูนย์ จริงๆ ตอนนี้มันก็ยังเป็น สี่จุดศูนย์ อยู่นะคะ หลายๆธุรกิจเนี่ยทำ ซี เอส อาร์ สำคัญมากที่ต้องทำ ซี เอส อาร์ แล้วก็ต้องเอา ซี เอส อาร์ ภาพพวกนั้นน่ะไปประชาสัมพันธ์ให้รู้สึกว่าองค์กรเนี่ยอยู่ร่วมกับชุมชน องค์กรเนี่ยทำประโยชน์ให้พื้นที่ยังไงนะคะ แล้วก็ เจาะจงลูกค้าลงไปนะคะ อย่างเช่น เคยได้ยินโรงแรมชื่อ Once Again นะคะ Once Again หรือว่าสามพรานโมเดล มันก็จะเป็นการสื่อสารว่าเราเอ่อมันเป็นจุดขายของเขา จุดขายของเขาคืออะไร อย่างสามพรานโมเดลเนี่ย จุดขายของเขาก็คือเขาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะ น้ำอัญชันปลูกจากชุมชน อาหารที่ใช้ในโรงแรมเขาเนี่ยมาจากชุมชน มันมีจุดเด่นยังไง ถ้าเคยไปนะคะ มันจะมีแบบขนมไทย ในขนมเขาเนี่ยมันจะมีขนมไทยซึ่งแบบชุมชนทำ เขาต้มหมัดอะไรเงี้ย ซึ่งชุมชนเป็นคนทำวัตถุดิบในชุมชน แล้วก็ชาวบ้านทำเอามาให้โรงแรม หรือโรงแรมที่ชื่อ Once Again ที่อยู่ตรงแถวภูเขาทองเนี่ย เขาก็จะแบบพาไปดูการทำบาตร บาตร ไม่ใช่บาตร พาไปดูการทำบาตรนะคะ บาตรพระเนี่ยค่ะ แล้วก็ สอนให้ชุมชนเนี่ยใช้เศษวัสดุที่เหลือจากทองเหลืองที่ทำบาตรเนี่ยเอามาทำของให้นักท่องเที่ยว มันก็เป็นการประสานกันระหว่างเป็นการให้ความรู้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ใช้ จุดตรงนี้เป็นจุดขาย เขาพาเที่ยวแบบ local นะ ไปสัมผัสชีวิตชุมชนแบบ local เลย แล้วกับ local เองเขาก็บอกว่า เฮ้ย I มาตั้งอยู่ตรงนี้ I ไม่ได้จะกอบโกยนะ I จะสร้างงานให้คุณด้วย อย่างเงี้ย เราจะสร้างงานให้คุณนะ เราไม่ทำอาหารเองนะ เรา outsource ให้คุณทำอาหารมาส่ง แล้วก็เขาก็ยังทำแบบจากจีวรเหลือหรือจากผ้าทำจีวรเอาไปย้อมสีทำเป็นของที่ระลึกนะคะ ก็คือเขามีการเลี้ยงงานในชุมชน แล้วก็ทำให้ชุมชนรู้สึกดี ในขณะที่ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้เรื่องนี้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ลูกค้าของเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยพาไปสิ่งที่ต่าง มันไปสัมผัสชีวิต local เลยนะอะไรเงี้ย มันเป็นจุดขายที่ต่างกัน อันนี้มันทำได้ไง มันก็ใช้สื่อโซเชียลอะค่ะ มันก็ต้องมีสื่อโซเชียลที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้จะเป็นพวก young เตอร์ก็คือพวกที่อายุยังไม่มากนะคะ เราก็ชอบท่องเที่ยวแบบ backpack อย่างเงี้ย โรงแรมไม่ต้องแพงมาก แต่ขออะไรชิคๆอะไรที่แตกต่าง อะไรที่ local local นั่งโซยขนมจีนข้างถนนนี่แบบฟินมากอะไรเงี้ย อ่ะ เรามาถึง ห้าจุดศูนย์ ค่ะ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นยุคซึ่งคุณหลอกลูกค้าไม่ได้ ทุกอย่างเขาสามารถหาข้อมูลได้นะ คุณเป็นใครทำอย่างนี้จริงหรือเปล่า สินค้าคุณเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า เขาหาข้อมูลได้ทุกสิ่งอย่างเลย คุณจะมาบอกว่า เฮ้ย ของเรานี่ใช้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไป dig เลยว่า รายชื่อซัพพลายเออร์คุณเป็นใคร ออร์แกนิกหรือเปล่า มาจากประเทศอะไร ขั้นตอนการผลิตมีอะไรที่มันไม่ออร์แกนิกไหม คือเขาสามารถตรวจสอบข้อมูลคุณได้ทุกอย่างมันอยู่บนโลกโซเชียล มันอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ก็คือ ห้าจุดศูนย์ เนี่ย คุณต้องเอา Big Data มาวิเคราะห์ มันไม่ใช่เราทิ้ง หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ นะ แต่บอกว่าคือทุกองค์กรมันต้องปรับ ห้าจุดศูนย์ ด้วย มันไม่ใช่คุณทิ้ง หนึ่งจุดศูนย์ คุณไม่ทำแล้ว Product Mass เอ่อ Economy of Scale นี่ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่นะคะ ไหนที่มีกำไรทำไป เพียงแต่บอกว่าเทรนด์ของการทำ Marketing เนี่ย มันขยับไป ห้าจุดศูนย์ แล้ว คือ ห้าจุดศูนย์ คือ Big Data ค่ะ คือเราต้องทำคอนเทนต์ให้มันโดนใจอะ เออ แล้วเราใช้ Big Data นั้นอะมาทำคอนเทนต์ ก็คือเราต้องมีข้อมูลทุกอย่างเลย เขาชอบสีอะไร เออ เช้ากลางวันเย็นกินอะไร อย่างเงี้ยนะชอบแต่งตัวแบบไหน เออ เป็นคนชอบเที่ยว หรือเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านอย่างเงี้ย เที่ยวแบบไหน ชอบเที่ยวทะเลหรือปีนเขา คือเราต้องมีข้อมูลพวกนี้หมดเลย แล้วเราทำคอนเทนต์ให้มันโดนใจเขา มันรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้กูนี่หว่า อย่างเงี้ยทำคอนเทนต์ให้มันรู้สึกว่า มันคือเขา อันนี้แหละสิ่งที่ฉันต้องการ product แบบนี้แหละมันเข้ากับไลฟ์สไตล์อย่างฉันเลย สีนี้ชอบจับใจมากอะไรเงี้ย คือมันต้องเอา Big Data มาทำคอนเทนต์ คอนเทนต์นั้นมันจะต้องโดนใจ เพราะว่าเรา analyze Big Data มาแล้ว เพราะฉะนั้นวิชาที่สำคัญที่สุดในยุค ห้าจุดศูนย์ คือการ analyze Big Data ค่ะเอา Big Data มาทำเอ่อ product ที่เป็นเอ่อ special สำหรับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้ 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 คือเราทำสินค้าเล็กลง แต่เราเจาะจงมากขึ้น และเราตอบสนองต่อทุกกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากตรงคนที่ analyze Big Data ได้ เมื่อก่อนมันไม่มีหลักสูตรสอน analyze Big Data เลยนะ ตอนนี้มันมีแล้วก็ต้องเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรบกวน subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ